สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็จะมานำเสนอ วิธีดีๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งข้อโซ่รถ มอเตอร์ไซค์เรานะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ช่างก็ไม่เคยบอกเราครับ เพราะว่าข้อโซ่เราหรือโซ่เรานะครับจะ ตึงหย่อนนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นะครับ ก็จะมี จุดที่ตึงแล้วก็จุดที่หย่อนนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็หย่อนมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกๆคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะ มีหรือทำมาเพื่ออะไรครับ ที่ ตึงกับหย่อนไม่เท่ากันนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะสเตอร์หลังเรานะครับ เพราะว่าสเตอร์หลังเราก็ไม่ไม่ไม่กลมเลยนะครับ ก็จะ วงรีนะครับ จะเป็นคล้ายๆวงรีครับ คือจะไม่กลมกิ๊กเลยครับ ก็จะ เป็นวงรีหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำการ ตั้งข้อโซ่กันนะครับ ก็อุปกรณ์เราเครื่องมือเรานะครับ ก็จะมี ประแจแหวนนะครับ เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองนะครับ วิธีการตั้งนะครับ เราก็จะ หาจุดที่ตึงที่สุดของ โซ่เรานะครับ เพื่อทำการตั้งนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็หาจุดที่ ตึงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตั้งนะครับ ครับ วิธีการ ขัน น็อตนะครับ ก็จะใช้เบอร์สิบสี่จับ ไว้ ไม่ให้เขาขยับนะครับ แล้วก็ จะใช้เบอร์ สิบเก้านะครับ ขันออกนะครับ ก็ไม่ต้องขันออกจนหมดนะครับ ขันให้ เขาหลวมพอนะครับ เพราะว่า ผมจะตั้งโซ่ให้ตึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ การตั้งโซ่นะครับ เราก็จะค่อยๆ ขันน็อตหางปลาตัวนี้นะครับ ขันเข้านะครับ ถ้าเราจะ ตั้งโซ่ให้ตึงนะครับ เพื่อให้เขาดึง เพลา ของล้อมานะครับ ก็ทำให้โซ่ตึงนะครับ แต่ว่าถ้าโซ่เราตึงเกินไปเราจะหย่อนโซ่นะครับ เราก็จะคลาย น็อตหางปลาออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เคาะล้อเข้าไปนะครับ แล้วก็การตั้ง ข้อโซ่นะครับ ก็จะมีสเกลอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีขีดนะครับ มีขีดเพื่อให้เรา ได้ตั้งให้เท่ากันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขันเข้านะครับ เพื่อให้เขาดึง เพลา ออกมาแล้วเพื่อให้ข้อโซ่เรา ตึงนะครับ การตั้งครับเราก็จะขัน สองข้างเท่าๆกันนะครับ ก็จะดูที่ สเกลนะครับ หรือที่ขีด เขาเป็นหลักนะครับ เมื่อเราวิ่งไป รถเราจะไม่ต้องส่ายนะครับ มันก็จะค่อยๆขันเข้าไปแล้วก็ เช็คดูข้อโซ่เราด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ข้อโซ่เราก็ ถึงจุดที่ ตึงสุดนะครับ เขาก็ตึงเลยนะครับ ส่วน จุดที่หย่อนนะครับ นี่ครับ จุดที่หย่อนก็หย่อนได้ พอดีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เราตั้งโซ่ได้ พอเหมาะนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ขันน็อตเพื่อ ให้ล็อกล้อเขาอยู่นะครับ เราการขันเราต้องขันน็อตเพลาก่อนนะครับ ครับ หลังจากเราล็อกเพลาเสร็จนะครับ เราก็จะมาล็อกหางปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาแน่น เอาแค่ตึงมือพอนะครับ นะครับ และทุกครั้งนะครับที่เราตั้งโซ่นะครับ แล้วก็อย่าลืม มาเช็คระยะเบรกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะรู้สึกฝืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำการตั้งข้อโซ่จากที่หย่อน แล้วให้ตึงก็หมายความว่าเราต้องดึง ล้อดึงเพลาขยับออกนะครับ ก็ทำให้ตัวนี้นะครับ เบรกนะครับ เขาจะฝืดนะครับ เพราะว่าเหมือนเรา ดึงล้อมาแต่ ขาเบรกไม่ตามมานะครับ ก็จะทำให้ เหมือนเราเบรกอยู่นะครับ เราก็จะตั้ง คลาย ออกนะครับ ถึงแม้จะไม่ฝืดนะครับ แต่ว่าระยะเบรกนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ก็จะ สีกับ ขอบดุมนี้นะครับ ก็จะทำให้ เราวิ่งไปก็ ผ้าเบรกไปเสียดสีก็ทำให้สึกนะครับ สึกเร็วนะครับ นี่ก็ตั้งได้ระยะแล้วนะครับ นี่ครับการ ตั้งโซ่นะครับ เทคนิคการตั้งโซ่ ก็จะมีหลักๆอยู่แค่นี้นะครับ ก็ย้ำนะครับ ขณะเราตั้งโซ่เราต้อง ตั้งจุดที่ ตึงที่สุดนะครับของโซ่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ